อาการท้องร่วงโดยไม่ทราบสาเหตุในคนข้ามชาติ 3 สัญชาติ หรือว่าเด็กข้ามชาติกว่า 47,000 คนในประเทศไทยที่มีความเปราะบางด้านสุขภาพ ไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโรค หรือว่าได้ไม่ครบตามเกณฑ์ เพราะว่าไม่มีเอกสารประจำตัว หรือไม่ได้อยู่ในระบบประกันสุขภาพ เป็นข้อเท็จจริงจากงานวิจัยที่มีการพูดถึงในการประชุมวิชาการระดับชาติด้านสุขภาพประชากรข้ามชาติปี 2562 โดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและภาคีที่เกี่ยวข้อง สะท้อนถึงวิกฤตปัญหาสุขภาพประชากรข้ามชาติในประเทศไทยที่มีความหลากหลายและเพิ่มจำนวนมากขึ้น จนอาจเกิดโรคกลับมาอุบัติใหม่ และส่งผลกระทบต่อสุขภาพคนในประเทศ และระบบรองรับของโรงพยาบาล รวมทั้งหน่วยบริการในประเทศไทยรวมทั้งเป็นความท้าทายในการบริการในการพัฒนาการเข้าถึงบริการสุขภาพของกลุ่มประชากรข้ามชาติอย่างเป็นระบบ การประชุมวิชาการครั้งนี้จึงเป็นการระดมข้อมูลสำคัญจากงานวิจัย และการปฏิบัติการด้านคนทำงานกับกลุ่มประชากรข้ามชาติ ทั้งจากหน่วยงานรัฐ เอกชน องค์กรพัฒนาเอกชน และสถาบันการศึกษาทั้งในประเทศและสากล เพื่อเป็นข้อมูลร่วมขับเคลื่อนการแก้ปัญหา และพัฒนาสุขภาพประชากรข้ามชาติที่ปัจจุบันมีประมาณ 5-6 ล้านคน สู่การกำหนดทิศทางและนโยบายระยะ 20 ปีของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อช่วยให้กลุ่มคนข้ามชาติเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพและเป็นธรรม ช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงสุขภาพ การระบาดของโรคติดต่อ รวมทั้งลดปัญหาการด้านการคลังและสถานพยาบาลของประเทศในอนาคตค่ะ